เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota soluna ครับ รถปี 97 เครื่องเกียร์ดีสีสวยเดิมๆบางๆเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับคันนี้ พิกัดดูรถอยู่นครสวรรค์นะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาไม่แพงด้วยนะครับเปิดมาเพียง 27,500 บาทราคาจักรยานครับ ขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายรุ่นนี้อึดถึกทน ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิก เล่มชุดโอนก็มีให้ครบๆครับปี 97 สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างตำหนิบ้างบางจุดตามรูปนะครับโดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับยังสวย ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนราคานี้คุ้มๆเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เบาะคนขับมีตำหนิบ้างเป็นเกียร์ออโต้หน้าต่างมือหมุน ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ให้ด้วยครับมีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับถูกๆราคาย่อมเยาเลยนะครับ ห้องเครื่องครับสะอาดเดิมๆบอดี้เดิมแห้ง รูน็อตยังกลมครับไม่มีรอยชน สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ